สวัสดีครับ วันนี้หกล้อติดแบบ ริมคลองชลประทาน สลิงมาดึงแล้ว เกี่ยว เกี่ยวได้ละ ดึงให้ตึงกัน เดี๋ยวป้องดับ เอายัง เดี๋ยว ดับ เละนะ เอาดิเต้าเอา ค่อยๆค่อยๆดึงค่อยๆเลี้ยวไป เอาดิ แทกเตี้ยว แทก <laughs> หัวแทกล่น โอ้ ขึ้นแล้วมั้ง โอ้ยเต้า ล่นบ่ พอ เดี๋ยวล่นคลองไปอีกคันยุ่งอีก ต้องไปเข้าอีกทางใช่ไหม เดี๋ยวสลิงขึ้นนกหลอไปดีกว่ามั้ย
เอาวางไว้นี่แหละเต๋า เดี๋ยวเอาไป
เฮ้ย เอาขึ้นนกหลอไปแล้วโยนใต้หินไปเลย
มันต้องไม่เอาออกก่อนป่ะเขาไม่ให้เข้าเต็มคันอ่ะ